สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาอยู่กับจ๋าจากช่อง KHOTRJAB Channel ด้วยนะคะทุกคน อุ๊ยเพราะว่าไม่โป๊นะคะทุกคนก็คือว่าจ๋าใส่เสื้อเกาะอกไว้ข้างในนะคะทุกคน เพราะว่าวันนี้จ๋าเห็นแบบ challenge เขาแกล้งกันเยอะแล้วไง ก็เลยแบบอยากมาลองแกล้งบ้างอยากรู้ว่าจ๋าจะห่วงจ๋าไหมอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าเราจะไม่แกล้งจ๋าคนเดียวเราจะแกล้งพี่ของเราด้วยนะคะทุกคน เพราะว่าเขาอะไปซื้อของกับจ๋าใช่ไหมคะทั้งหมดสามคนไปทั้งหมดสามคนเดี๋ยวเขาจะเข้ามานั่งเล่นห้องเรานะคะทุกคนแล้วเราก็จะแบบทำเป็นแบบ ไม่บอกนะคะว่าเราจะทำอะไร แต่แบบทุกคนก็น่าจะเคยเห็นแล้วแหละ แต่ก็จะมาลองดูนะคะว่า react ทุกคนจะเป็นยังไงเมื่อเห็นเราอยู่ในสภาพแบบนี้นะคะทุกคน โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กับช่อง KHOTRJAB Channel ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของจ๋านะคะทุกคน โอเค bye โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวจ๋าจะตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะ
ทำไร
ฮะ
ทำไร
ถ่าย ติ๊กต๊อก ไง
ไม่ไม่ใส่เสื้อผ้าดี
เออทำไมถึงเป็นงั้นนะ
ก็จะไปอ่ะ
ๆพี่ดิดก็มา
ก็จะไปอาบน้ำแต่แบบอยากแต่งอยากเต้น ติ๊กต๊อก ก่อนไง แล้วเขาไม่คิดว่าเธอจะจะมากันเร็วขนาดนี้อ่ะ
เออ ทำไมไม่แต่งตัวดีๆพี่ดิด
ขอเต้นพี่พี่ก็เต้น
นั่ง
ติ๊กต๊อก ก่อนไหม
เอาเลยเต้นเลย วันนี้เมื่อยละ
ก็ขอเต้นแป๊บนึงอย่าหน้ามานะ เอา
น้ำ
มองอะไรกันล่ะ
รอดู
เออเต้นสักทีอ่ะสักทีจะได้ไปอาบน้ำ
เออเอาสักที
แล้วเธอจะจ้องมองอะไรกันขนาดนี้อ่ะ
ก็อยากรู้จะเต้นแบบไหนอะ
เออ อะไรเนี่ย ทำอะไรเนี่ย บ้าปะเนี่ย
ตกใจเสียงกรี๊ดเลย ทำไม
บ้าหรือเปล่า
ทำไม
มาเปิดผ้าโชว์ปิดไปเลยเนี่ยเอาลบออกลบออก
ทำไม ก็ไม่เคยเห็นใน
แล้วตัวมา
ติ๊กต๊อก หรอ
ไม่อ่ะ
มันเขามีเสื้ออยู่ข้างใน
อือหือ มิ้นดู
แพมเบอร์แพม ท่าตรงเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ชอบแกล้งเหรอไร้กาจนักนะเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้ชอบแกล้งเอ้า
ก็เขาอะตั้งกล้องตรงนี้เห็นไหม เห็นไหมพี่เบน เห็นไหม
อืมเอานี้มาปิดแหม
ป่ะ
แล้วเคสโทรศัพท์ก็คือเหมือน
มาหลังก่อนจะไปก็รู้แล้วเนาะมาเต้นเต้นด้วยกันดิเพลงนึงมา
หนึ่งที ระวังตัวให้ดี เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอเคจะหลุด โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe กับช่อง KHOTRJAB Channel นะคะเอาเลยบ๊ายบาย
กด subscribe ด้วยนะครับ